สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ร่ำรวยกันไหมวันนี้ ธูปปู่อาจารย์น้อตตี้เข้านะคะ 807ชนกับเลขธูปของพี่กบของพี่กบนี่ต้องกลับนิดหนึ่งนะคะ พี่กบจุดธูป131 131นะคะ แล้วก็พี่กบก็จะตีเป็น 737 787อยู่ประมาณอยู่นี้ค่ะ แล้วก็ได้คุยไลน์กับอาจารย์น็อตอาจารย์น็อตก็โทรไลน์มาถามบอกว่าพี่กบจุดธูปยังออกจุดแล้วได้131แล้วก็โอ้ยชนกันของอาจารย์น็อต807แต่ของอาจารย์น็อตนี่คือสุดจริง ๆ เลยค่ะ คือรอบนี้นี่สุดจริง ๆ ปู่ประทานให้จริง ๆ เลยค่ะ ปู่ประทานให้ เดี๋ยวพี่กบมีเรื่องปาฏิหาริย์จะให้ดูนะคะ ตอนที่ไปส่งปู่องค์ดำนะคะ ปู่องค์ดำครั้งแรกเลย ที่เสียงจักจั่นร้องดังมาก วันนั้นอาจารย์ก็ไปทำความสะอาดเอาของออกจากร่างองค์ขององค์ปู่องค์ย่านะคะ ที่มันลุงพลังเอาออกปุ๊บเสร็จแล้วจักจั่นร้องเสียงดังเผอิญวันนั้นไปเปิดดูไลฟ์ของอาจารย์น็อตนะคะ พี่ก็เลยมาค้นหาคลิปเก่าที่วันที่ไปส่งปู่นะคะ วันนั้นจักจั่นร้องจริงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ร้องเสียงดังมาก เนี่ยได้ยินไหมคะค่ะตอนนั้นเป็นวันที่
เป่าอะไร
อัญเชิญปู่มาที่สวนอาจารย์น็อตตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นแบบโล่งๆแบบนี้ แล้วทีนี้วันนั้นเราจะให้ดูคลิปของอาจารย์น็อตนะคะ ที่อาจารย์น็อตทำความสะอาดปู่เสร็จแล้วอาจารย์น็อตก็ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้
พี่อ๋อผมบอกพี่ว่าไง เนี่ยเฮ้ยเนี่ยครับผมเบิกเนี่ยให้ปู่นะครับครั้งแรกวะนี่ครั้งแรกเลยบออยู่นี่ห้องว่ามือเจ้าห้องว่าบ่ห้องมันวะเฮ้ยผมบอกเนี่ยผมบอกแล้วนะผมเบิกเนี่ยนะชื่อเสียงดังอีกแค่ว่ามือนี่ว่างวดนี่ว่าพี่อ๋อผมไม่ได้พูดเล่นเลยไหมเนี่ยขนลุกเลยจักรจันทร์ห้อง ทุกคนได้ยินเสียงไหมในช่องได้ยินไหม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 อ้าวห้องห้องชื่อเสียงดังเลยห้อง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 เอามาห้อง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 ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมอย่าเพิ่งไปพี่ส้มอย่าเพิ่งไป คือ
เนี่ยค่ะ เกิดปาฏิหาริย์จริงๆเลย พี่ว่าปู่ท่านรับรู้ ปู่ท่านรับรู้จริงๆเลยนะคะ วันแรกที่มาอัญเชิญมาประกอบร่างองค์ปู่ในสวนตรงนั้นน่ะ ที่เราเห็นกันน่ะ พออาจารย์เอาลูกแก้ว พี่น่ะเตรียมลูกแก้วให้อาจารย์นะคะ แล้วอาจารย์ก็ เบิกเนตรไปไว้ที่หน้าอกปู่ พอเอาหัวใจไปไว้ที่อกปู่ปุ๊บ จากที่กลางวันแดดเปรี้ยงๆนะคะ แดดเปรี้ยงๆนี่แหละ อย่างที่เราเวลาไปตำหนักก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงจักจั่นแต่วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรจักจั่นร้องเสียงดังมาก ร้องเสียงดังแบบ ดังจนแสบจนแบบโหไม่ได้ยินอะไรเลยดังมากจริงๆอย่างที่ดูในคลิปนั่นแหละทีนี้พอมาเมื่อ ให้อาจารย์เมื่อ2 วันก่อนอาจารย์ไปทำความสะอาดนะคะ จักจั่นก็ร้องอีก พี่ก็บอก แสดงว่าปู่ต้องรับรู้แน่ๆเลยปู่ต้องรับรู้ ว่า งวดนี้แหละปู่จะต้องให้ แล้วมันก็มาในเลขธูปของอาจารย์นะคะ มาในเลขธูปของอาจารย์ทีนี้ พี่รอบนี้พี่ไม่ได้ไปบ้านอาจารย์น็อตค่ะพี่จุดที่บ้าน ขอย่าที่บ้านย่าที่บ้านพี่กบจะมีย่ามณีจันทร์นี่นะคะ นี่องค์นี้ อันนี้คือขอเราได้ เราได้เลขธูป131นะคะ1131ค่ะได้131ที่จุดวันเมื่อวันพระที่แล้ว ทีนี้พี่ก็มาตีเป็น พี่อาจารย์นัทบอกว่าพี่กบอะชอบจุดธูปกลับหัวพี่ก็จำจากนั้นมาเลย พี่ก็เลยมีความมั่นใจว่า131ก็จะต้องเป็น737 787ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูของอาจารย์จุดได้807อย่างเงี้ย มันก็คล้องจองกันเนาะพี่ก็ จับใส่เลยพี่ก็ได้ นี้นะคะให้ดูลอตเตอรี่ ที่ถูกอันนี้ถูก7 ใบนะคะ ซื้อ ก็ซื้อหลายใบอะค่ะแต่ว่ามันถูก7 ใบซื้อ07 08แล้วก็87เนี่ยซื้อแค่นี้แหละแล้วก็7 7 3 7 1 3 1ก็ได้ก็เลย ขนลุกก็เลยมีความเชื่อมีความศรัทธาในองค์ปู่ องค์ย่านะคะว่าท่านรับรู้ท่านมีอยู่จริง แล้วทีนี้ ของปู่แสดงว่าปู่ไม่ชอบให้ใครเอาของไปคล้องคอย่าไม่ชอบเอาอะไรไปคล้องคอท่านจะลุงลังของท่านเนาะ ฉะนั้น รอบนี้ พี่กบว่าจะเอาต้นไม้ไปจัดสวนให้ปู่อีกนะคะจากรอบที่แล้วพี่กบเอาต้นโชคเก้าชั้นไปที่ตั้งวางในสวนปู่เดี๋ยวรอบนี้พี่กบจะไปดูก่อนว่าจะเอาต้นอะไรไปทีนี้ส่วนที่บอกว่า ในไลฟ์รอบที่แล้ว คลิปที่แล้วพี่บอกว่าจะถวายสร้อยไข่มุกอย่างละ9 เส้น ให้ หญ้าที่บ้านของพี่กบเราก็จะไปให้ที่ตำหนักปู่ใหญ่ด้วย แต่ว่าเราจะต้องไปคล้องหรือใส่พาน เก็บใส่กล่องให้ท่านหรืออะไรอะไว้ให้ท่าน แต่ว่าจะไม่ไป คล้องที่องค์ท่านนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำตามสัญญา แล้วอีกรอบนี้ถ้าพี่กบไปกบจะไปจุดธูปขอหญ้าที่ตำหนัก ปู่ใหญ่นะคะ ดีใจมากค่ะกรี๊ดนะคะ เดี๋ยวไปรอดูอาจารย์ไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ ก็ดีใจนะคะ ก็เลย อัดคลิปแสดงความดีใจ เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวพี่กบจะไปจุดธูปที่นู้นที่บ้านอาจารย์ที่ตำหนักอาจารย์น็อตแล้วก็คอยดูของอาจารย์น็อตเป็นไงแล้วเอามา match กัน ก็จะประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ